สวัสดีครับ จาก SHOP HYDRAUlIC หนึ่งหกแปด นะครับ วันนี้เราก็จะมาควบคุม Cylinder Air Cylinder ของ เอส เอ็ม ซี นะครับ อันนี้เป็นของเราเอามาหัด ลองทำดูนะครับ จากการศึกษา เรียนรู้ใน YouTube นะครับ พี่น้องครับ ว่าการควบคุม Cylinder ด้วย PLC ชุดนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ test นะครับ กดปุ่ม Start แล้วนะครับ การควบคุม ทีนี้เราจะหน่วงเวลาไว้อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ กระบอกขึ้นกระบอกลงนะครับ เอาไว้กดชิ้นงาน เสียงรถก็ดังดัง บ้านอยู่ติดถนนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ใช้ควบคุมแค่ solenoid pneumatic นะครับชุดนี้ เอาไว้กดชิ้นงาน แรงดันก็อยู่ สองบาร์ครับ กดขึ้นกดลงไว้ test ชิ้นงานนะครับ ไว้ปั๊มงานเล็กๆ สนใจชุดนี้ก็ขายนะครับ สอบถามเข้ามานะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ